ไปค่ะเราไปรับ FC ค่ะ FC มาดูเวลล้อสีขาวกับเกตค่ะไปเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จากลำลูกกา
โอ้โหมาจากลำลูกกาทานข้าวอะไรมายังคะน่าจะยังดูแต่คนละไม่แต่ว่าทานข้าวก่อนได้เราค่อยเดินดูรถนี่ค่ะนี่แหละค่ะ
เมื่อคืนดูตัวเนี้ย
ตั้งลำไว้รอเลย ตั้งลำไว้รอเลยนี่ FC ถามอยู่ว่ามีสีอื่นไหมหนูบอกว่าอ๋อยัง เหลือสีเดียว
จะให้เด็กลองนั่งดูก่อนว่า
ได้เลยว่าขนาดได้ไหมใช่ไหมไปลองกับเกดเลยทีพะไปไหม
ใช่ เพราะเด็กตัวใหญ่ ไปเด็ก
ไปมาลูกมาไปลองนั่งแต่เกดว่านั่งได้โชว์เลยค่ะแถวกลางไปลูกป่ะ กด เปิดขึ้นได้เลยลูก เห็นนะพี่เกดเปิดให้กดตรงนี้ลูก ครับผมนี่เลย ลองนั่งได้เลยค่ะ โอเค พี่ผู้หญิงนั่งได้เลยค่ะ หมายถึงว่าถ้าข้างหลังมีคนนั่งจะเบาะ
ดูประจำถูกใจมาตลอด
จะปรับไม่เยอะ น้องอ้ำสั่งข้าวให้พี่เขาด้วยเขายังไม่ทานข้าวมา สั่งมาเลยลูก
สี่ท่านเนาะ
สี่ที่เลยลูกสี่ที่เลย
เนี่ยพี่อำเหมือนพี่กิ๊ฟ
ซีมาไกลนะคะจากปทุมนะคะบอกเลยมาปุ๊บต้องได้ดูรถ ได้ลองรถนี่เปรียบเทียบระหว่างเวลลอสนะคะกับคันนี้ค่ะ อินโนวาค่ะ FC คนไหนนะคะมาถึงเกตนะคะไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามนะมาถึงเกตมีรถให้ดูตัวจริงแน่นอนที่สำคัญนะคะตรงปกไม่จกตาแน่นอน ตามสโลแกนเลยนะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายค่ะบ๊ายบาย